รู้ไหมว่าฉันไม่เข้าใจตรงไหน นายรอดมาได้ยังไง
ตกมาแรงมากสิท่า ดาวหางที่นายเห็นบนฟ้าตอนนี้มันจะผ่านโลกทุก6 ปีทำให้ประตูน่ะเปิดออก เมื่อประตูถูกเปิด จะมีผู้มาเยือนเราจากกาแล็กซี่อันไกลโพ้น นักรบเหนือคนในแนวนิยายไซไฟ มนุษย์นอกโลก เขามาที่นี่เพราะต้องการต่อสู้แต่นาย คือยิวยิสูที่ได้รับเลือกการต่อสู้ เขาไม่เก็ตหรอกเขาอยู่และฆ่าดะทุกอย่างนั่นคือการเมืองของเอเลี่ยน 5-15 ว่ะ <laughs> เพื่อปกป้องโลก ตอนนี้พวกนายน่ะเป็นอเลนเมาซีนักสู้ยิวยิสูที่ได้รับเลือกมาแล้วแฟรงกิโล และตราบใดที่นายตายอย่างห้าวหาญเฉินยู่หยุน เมื่อนั้นคนอื่นก็ไม่ต้องตาย ยาพนม และนิโคลัสเคจอุ้ยเขาน่ะบ้าดีเดือดเหมือนฉันเลยล่ะ เมื่อโคตรคนมหาประลัยจะชนะศัตรูจากต่างดาว โอ้ยคลั่งแล้วฆ่าคนนะมันไม่มีเกียรติหรอกจะบอกให้ โคตรคนชนเอเลี่ยนฉันก็เหาะได้ดู อย่าหาทำ